นะโอ้โห แล้วดูนะฮะ พากลับมาบ้านปลอดภัย
ค่ะ
แล้วก็คุณแม่ไม่ได้ตีนะ <laughs> คือคุณแม่ไม่รู้จริงๆ ก็มัวแต่ทำงานธุระอยู่ที่บ้าน
เดี๋ยวก็ได้เห็นช้างค่ะเดี๋ยวก็ได้เจอคุณผู้ชมคะบ้านไหนมีกลิ่นท่อมีคราบไขมันฝังแน่นสะสมแต่ว่าไม่อยากใช้สารเคมีกลัวมีกลิ่นเหม็นฉุนใช้จุลินทรีย์ชีวภาพก็ดีนะคะ BIO BALL เนี่ยสามารถช่วยได้เลยติดตามได้เลยค่ะ
ใช่เลยค่ะพี่กวางค่ะต้องบอกว่าบ้านไหนมีปัญหาเหมือนกันกับขวัญนะคะ ปัญหาเรื่องของส้วมเต็มท่อตันส่งกลิ่นเหม็นไปทั่วเลยทำมาหลายวิธีแล้วก็แก้ไม่ได้สักที วันนี้ขวัญมีอีกหนึ่งวิธีมาแนะนำกันนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าดีดนิ้วโป๊ะ1 นาทีปัญหาเหล่านี้หายไปเลย มาคุยกับ CEO ตัวจริงเลยค่ะ ต้อนรับคุณจีจาก PICO ALIVE ค่ะ
สวัสดีครับคุณขวัญ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมครับ วันนี้ดีใจมากที่ได้กลับมารายการนี้อีกครั้งต้องขอบคุณมากจากยอดขายที่ถล่มทลาย
ค่ะ
ข่าวที่แล้วนะครับ วันนี้สัญญาครับเอารางวัลมาการันตีนี่เลยนะครับ
นี่
นวัตกรรมของเราคืออะไรครับ เมื่อกี้เห็นบ้านนางฟ้าไหมครับ ใช้ของเราเข้าไปดีดนิ้วด้วยนะ ใช้ออกไปทุกครั้งกำจัดกลิ่นหายไม่ต้องทะเลาะกับเพื่อนบ้านนะครับ
อืม ค่ะ
เป็นนวัตกรรมที่จุลินทรีย์กำจัดกลิ่นเหม็นนะครับ เห็นผมรับรางวัลไหมครับนั่นนะครับ รับจากท่านดรสุเมธเป็นรางวัลระดับประเทศนะครับ
นี่เลย
อันดับหนึ่งของประเทศไทยมันคืออะไร มันคือจุลินทรีย์ธรรมชาติที่กำจัดกลิ่นเหม็นได้ภายใน1
ค่ะ
นาทีดีดนิ้วครับคุณผู้ชม
นี
ซื้อไป่ใช้ไม่ดีดนิ้วไม่หายนะครับ แล้วยิ่งกว่านั้นแล้วช่วยย่อยไขมันนะครับ
ค่ะ
ท่อไม่ตันส้วมไม่เต็มกลิ่นไม่เหม็น
หือ
บอกลาปัญหาส้วมเต็มส้วมตันปัญหาที่จะต้องไปทะลวงท่อเหมาะกับใครบ้านทุกบ้านที่มีส้วมร้านอาหารทุกร้านนะครับ
ค่ะ อืม
ที่ไม่ชอบแมลงสาบที่ไม่ชอบการตักไขมัน และคุณแม่บ้านที่ไม่ชอบใช้แรงงานสามีทาสด้วยเอาไปใช้ครับ การันตีครับดีดนิ้วกลิ่นหายแน่นอน นี่คือรางวัลที่เราภูมิใจนะครับ
ค่ะ นี่เลย
การันตีเลยว่าอันดับหนึ่งนะครับ มีจากกระทรวงอุตสาหกรรม สวทช CPO แล้วก็รวมถึง
นี่การันตีนะคะ
สวชอันนี้คือเป็น 11 หน่วยงานระดับประเทศนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ใช้อันดับหนึ่งที่มีการันตีจะไปใช้อะไร วันนี้
จริง
จริง วันนี้จะบอกว่าทำไมต้องใช้จุลินทรีย์
อืม
1 การใช้ต้องเลือกด้วยว่าชื่ออะไร สายพันธุ์อะไรกำจัดกลิ่นได้ 1 นาทีไหมที่สำคัญ ย่อยไขมัน ย่อยบ่อเกิดย่อยอื้ออะไรก็แล้วแต่ต้องไม่มีตกตะกอนต้องกลายเป็นน้ำแล้วก็ลอยขึ้นอากาศ
อืม ค่ะ
ไม่ต้องเสียเวลาตักไม่เป็นภาระให้กับใคร
อ๋อเป็นบอลแบบเมื่อกี้เลยเหรอคะพี่จีคะ
นี่คือไบโอบอลคือแบบนี้
แบบนี้เลย อืม
วันนี้ครับ1กล่องเนี่ยนะมี10ลูกนะวันนี้1กล่องมี10ลูกชุดนี้บอกเลยว่าสั่งกับผมวันนี้ชุดนี้ใช้ได้1ปี สั่งวันนี้อีก1ปีค่อยมาเจอหน้าแบบนี้นะครับ
นี่
เพราะอะไร1ลูกใช้ได้
ค่ะ
30-45 วัน
อ๋อ
แล้ว1กล่องเนี่ยมีอยู่10ลูกนะครับ แล้วก็โปรโมชั่นวันนี้อย่างดีเลยปกติชุดนี้ 2,100 บาทนะ
อืม
สำหรับ100สายเท่านั้นวันนี้ผมจัดให้เพียงแค่ 1,090 บาท ได้ไบโอบอล1กล่องไม่พอผมแถมให้แบบจุลินทรีย์แบบผง
ค่ะ
อีก2ซองนะครับเพียง 1,090 บาทนะครับโทรมาตอนนี้เลย
โอ้โฮ
020968777 020968777 หรือ @mvm1 นะครับสแกน QR code ไว้ก่อนเลยวันนี้ครับเรื่องกลิ่นเรื่องส้วม
ค่ะ อืม
มันเป็นปัญหากันทุกบ้านเราไม่อยากดูดส้วมดูดส้วมมันก็แพงนะฮะไบโอบอลนี่แก้ได้ใช้ได้ง่ายๆกับแบบผงเนี่ยครับทำไงสัมผัสได้เลยนะครับเอาแบบผงเนี่ยผสมน้ำเทยังไงครับเทราดใส่โถส้วมเช็ดถูพื้นทำความสะอาดแทนน้ำยาเคมีแบบนี้เลยสัมผัสได้เนี่ยลูกผมชอบทำความสะอาดมากนะฮะ
ใช่ ค่ะ อืม ค่ะ อ้อ นี่ ๆ ๆ
ปกติผ้าถูพื้นเหม็นหรือหอมครับน้องขวัญ
เหม็นมากพี่จีขา
อันนี้เอาไปใช้ถ้าผ้าเหม็นที่คุณจุ่มของเราเป็นผมคืนเงินเลยการันตีไม่มีกลิ่นมันเหม็นเพราะมีแบคทีเรียนะครับโอ้ตอนนี้เหลือ70สายแล้วครับตอนนี้รีบโทรเข้ามานะครับขจัดเชื้ออะไรช่องแอร์นะครับฆ่าเชื้อลิจิเนล่าเข้าไปกำจัดได้เลยนะครับ
อืม แรงมาก 70สายแล้ว ค่ะ อืม
อันนี้ใช้งานง่ายไบโอบอเนี่ยนะครับก็ใช้เป็นเอาไปวางที่อ่างล้างจานย่อยไขมันเดี๋ยวผมมีนี
นี่่
อันนี้คือ before after อันนี้ทำแค่วันเดียว
โอ้โฮ
อันนี้คือบึงใหญ่ๆนะที่ผมทำเนี่ยดังนั้นไอ้บ้านเราบ่อน้ำเล็กๆไม่ต้องกังวลอันนี้แค่วันเดียว
โอ้ คุณผู้ชมดูความต่างสิ
อันนี้โรงงานขนาดใหญ่ของเราโรงงานขนาดใหญ่ร้านอาหารขนาดใหญ่
ค่ะ
นำไปใช้มากกว่า 20,000 แห่งอันนี้คือวันเดียวนะเอาไปใช้กลิ่นไม่ย้อนท่อสุขภาพเราก็ดีคือมันไม่มีอย่างเงี้ยอันนี้คือ
อืม ค่ะ
before after เลยนะครับร้านอาหารต้องใช้ตึกอาคารบ้านช่องต้องเอาไปใช้นะครับอันนี้คือภาพ
ค่ะ อือฮึ
before after คือภาพจริงตัวผมเองลงหน้างานจริงไปใช้จริง
อืม
ทำไมนวัตกรรมนี้มันโดดเด่นครับเพราะว่าเรามีการทดลองนำเชื้อจุลินทรีย์จากห้องแลบที่อเมริกาแล้วก็นำเพาะเชื้ออันนี้ที่คลองสมทวินนะ
ค่ะ โอ้โฮ
สารคาม7 กิโลอันนี้ผมไปทำมาเพราะฉะนั้นขนาดคลองใหญ่ๆยังใสไอ้ท่อเล็กๆกระติดเดียวนะเอาไปใช้
ค่ะ จะไปเหลืออะไรเออ
อย่าใช้สามีเป็นแรงงานทาสเหลือเพียง35สายแล้วนะครับ
ค่ะ
โทรเลยนะครับ 020968777 020968777 หรือ @mvm1 นะครับสั่งวันนี้ส่งวันนี้สั่งวันนี้ปีหน้าเข้ามาคุยกันชุดนี้
ค่ะ คุ้มมาก
ใช้ได้ 1ปีส้วมไม่ตันท่อไม่เต็มไม่ต้องกวนสามีแมลงสาบไม่มาเหลือ10สายสุดท้ายแล้วนะครับ
ค่ะ 10สายสุดท้ายแล้วนะคะ
วันนี้รีบโทรเข้ามาเลยครับสั่งวันนี้ส่งวันนี้แล้วก็ที่สำคัญนะครับบ้านคุณจะไม่มีปัญหาเรื่องกลิ่นเหม็นย้อนท่อแอมโมเนียอีกแล้ววันนี้เมื่อกี้มีใครถามว่าอะไรปลอดภัยไหม
อืม ค่ะ นี่ มันปลอดภัยหรือเปล่า กังวลเหมือนกันถ้าใช้กับบ้านน่ะพี่จี
กังวล เอางี้คุณว่าชีวิตผมมีราคาไหมคุณขวัญ
เออ เดี๋ยวนะ การมาเทใส่แก้วแบบนี้คืออะไรคะ
คือ เวลาคุณจะไปใช้จุลินทรีย์จุลินทรีย์มันต้องปลอดภัยสัมผัสได้กินได้เพราะเราเอาไปใช้อะไรครับเลี้ยงในฟาร์มปศุสัตว์นะครับเลี้ยงในการประมงนากุ้งแล้วเรามีหน่วยงานภาครัฐเรามีงานวิจัยรับรองเพราะฉะนั้นของเราเป็นจุลินทรีย์ที่ความปลอดภัยคือ Biosafety Level 1ขายของดีจัดกระหายน้ำ
อา ค่ะ เดี๋ยวนะ กระหายน้ำ
เพราะฉะนั้นอย่าถามว่าปลอดภัยถ้าคุณบอกว่ายี่ห้อไหนปลอดภัยอย่างไอ้พวกที่หน้าตายๆอ่ะ
พี่จี ค่ะ
ให้ CEO เขากินแบบผม
อ่ะ นี่ คุณผู้ชมแล้วเทออกมาจากซองสดๆร้อนๆจริงๆนะเมื่อสักครู่หมดเป็นที่เรียบร้อยนะคะ
นะครับ หมดแล้ว คือวันนี้ทำไมมันปลอดภัยมันคือจุลินทรีย์ครับมันคือเป็นโปรไบโอติกนะครับแล้วก็เป็นจุลินทรีย์กรุ๊ปลิฟ
ค่ะ
number one เรามีร้านอาหารที่ดังๆตอนนี้เลิกใช้เคมีนี่บ่อปลาคาร์ฟผมทำเองฮวงจุ้ยอันเนี้ย
ของจริง โห
ซื้อไปใช้แบบเนี้ยใช้ไม่เกิน5ซองน้ำใสกิ๊กนะครับอันเนี้ยแบบนี้ผมทำเองแล้วก็
ค่ะ
อ่ะ เอางี้ดีกว่าให้อีกถ้าใครโทรเข้ามาในรายการนะครับให้อีกครับเฉพาะในรายการโทรเข้ามาเราให้อีกแล้วกันนะครับ100สายสำหรับนาทีสุดท้ายนี้นะครับให้อีกเลยนะครับวันนี้มาเองนะ
น่ารักมาก ค่ะ
ช่วยขายหน่อย
โปร9 เดือน9อ่ะเนาะก็ต้องพิเศษนิดนึงนะคะโอ้โหคุ้มมาก
หิว 9 เดือน 9 0 2 0 9 6 8 7 7 7 0 2 0 9 6 8 7 7ส้วมไม่ตันท่อไม่ตันไขมันไม่มีแมลงสาบไม่มาไม่มีสามีทาสอีกต่อไปแล้วนะครับแล้วก็
ค่ะ add ไลน์เลย
DIY ทำได้เองนะครับสั่งวันนี้ส่งวันนี้เจอกับผมอีกทีปีหน้านะครับคุณขวัญ่ใช้แล้วเล่าแชร์ประสบการณ์
นี แอบไปใช้มาแล้วคุณผู้ชมคือไม่ใช่เฉพาะเรื่องต้องแอบนิดนึง
ต้องแอบด้วย
<laughs> กลัวเขินไงไม่ใช่แค่เรื่องส้วมเรื่องท่อนะเอาไปวางตรงอ่างล้างจานก็ได้วางในตู้เย็นก็ได้แอบไปวางมาแล้วพวกกลิ่นต่างๆหายไปหมดเลยคุณผู้ชมอันนี้เรื่องจริงหรือว่าจะเป็นตู้รองเท้าเนาะ
ได้ ตู้เย็น ตู้รองเท้าตู้เย็นท้าใส่ทุเรียนเข้าไปเลย10ลูกถ้ามีกลิ่นเหม็นคืนตังนะ
อ๋อ ดีดนิ้วเลยนะ
ดีดนิ้วด้วยนะทุกครั้งย้ำโปรนะครับ 020968777 เพียง 1,090 บาทนะครับเอาไปเลย1กล่องแถมอีก2ซองสั่งวันนี้ปีหน้าเข้ามาคุยกันแล้วบอกลาปัญหาส้วมเต็มนะครับสแกน QR Code MV ม1นะครับ 020968777 020968777 นะครับผม
ค่ะ โอ้โห อีก 100 สายหมดเป็นที่เรียบร้อยนะคะคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะลองโทรกันเข้ามาก่อนคุณผู้ชมค่ะโปรดีๆแบบนี้หาที่ไหนไม่ได้แล้ววันนี้ขอบคุณคุณโอ๊ตด้วยคุณจีด้วยนะคะขอบคุณด้วยค่ะ
เรียบร้อยนะครับ ครับ สวัสดีครับบอกลานางฟ้าข้างบ้านด้วยนะจ๊ะสวัสดีครับ
พี่ๆต้องมีนะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ปลอดภัยจริงๆต้องกินโชว์แบบนี้เลยเป็นภัยไม่เป็นภัยต่อสุขภาพแล้วก็ไม่เป็นภัยต่อคนในบ้านด้วย
อืม ครับ อืม
รีบโทรกันเข้ามาเลยนะคะเดี๋ยวปิดท้ายลาคุณผู้ชมไปด้วยภาพนี้ค่ะตำรวจสภ.บางบัวทองนนทบุรีจะจับผู้ต้องหาไปดำเนินคดีซึ่งตอนไปจับเป็นพระอยู่พอทำผิดต้องเอาไปให้เจ้าคณะเนี่ยสึกแต่เจ้าตัวไม่ยอมสึก
อืม ครับ
ดิ้นขัดขืนค่ะทำให้เจ้าหน้าที่เองก็จับตัวเอาไว้แล้วก็ให้เจ้าคณะสึกค่ะเอาออกไปดำเนินคดีปิดท้ายด้วยภาพนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ